ฟาร์มเพาะพันธุ์นะครับของ Heropom ของเรานะครับนอกจากจะมีที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับซอยสี่สิบหกแล้วเนี่ยที่โซนกรุงเทพแล้วส่วนของแม่พันธุ์ของเรานะครับก็ยังมีสถานที่ตั้งอีกที่หนึ่งนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับทำไมเราต้องการให้ออกไปอยู่ต่างจังหวัดแบบนั้นหนึ่งด้วยสถานที่นะครับพื้นที่ในการดูแลเราไม่อยากให้ด้วยด้วยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีความจำกัดในเรื่องเสียงเรื่องสถานที่สภาพแวดล้อมนะครับ ที่จะให้น้องๆจำนวนมากขนาดนั้นจะต้องอยู่อาศัยนะครับเราต้องการให้เขาได้อยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับผมไม่มีมลภาวะนะครับผมมีพื้นที่ที่เพียงพอในการออกกำลังกายการออกกำลังกายสำคัญอย่างไรกับแม่พันธุ์นะครับ แน่นอนในการตั้งครรภ์เนี่ยเราต้องใช้ความแข็งแรงของเชิงกรานในช่วงเชิงกรานของแม่พันธุ์นะครับแม้กระทั่งเรื่องขานะครับแม่พันธุ์ของเราจะไม่มีปัญหาเรื่องข้อสะบ้าเลยนะครับเหตุผลเพราะอะไรเขาได้ออกกำลังกายอย่างเพียงพอเขามีพื้นที่ที่ได้วิ่งเนี่ยอย่างเพียงพอส่วนพื้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นลักษณะของพื้นหยาบไม่เป็นพื้นลื่นนะครับดังนั้นการที่ออกกำลังกายอย่างเพียงพอมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกล้ามเนื้อเขาจะได้แข็งแรงข้อสะบ้าเขาจะได้แข็งแรงทำให้แม่พันธุ์ของเราไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกอย่างนะครับสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในหนึ่งวันนะครับเรามีการปล่อยแม่พันธุ์ของเราเนี่ยให้ได้วิ่งออกกำลังกายเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากๆเลยนะครับในแต่ละช่วงใช้เวลาถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยครับวันหนึ่งก็จะปล่อยสองรอบนะครับเช้าเย็นแบบนี้ได้วิ่งเล่นแบบนี้ในลานกว้างๆกับธรรมชาตินะครับกับ feel เหมือนแบบ มีลมผ่านนะครับการที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ในเชิงของปศุสัตว์เองเนี่ย การที่อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดโปร่งนะครับจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของน้องๆแน่นอนถ้ามีโรคอะไรเกิดขึ้นมาการที่ลมผ่านหรือว่าโฟลว์ออกไปเนี่ยเชื้อโรคต่างๆจะได้ลอยไปกับในอากาศเลยนะครับจะได้ไม่ หมุนหรือว่าอยู่กระจุกในบริเวณเดียวกันดังนั้นการใช้พื้นที่ในต่างจังหวัดจึงเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดในการดูแลแม่พันธุ์ของเรานะครับในต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีการบำรุงนะครับผม ให้วิตามินให้อาหารที่ถูกสุขลักษณะตามโภชนาการนะครับตามสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับมีการอาบน้ำตัดขนดูแลทุกอย่างป้องกันเห็บหมัดอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เลยนะครับ ในโซนของฟาร์มที่ต่างจังหวัดที่โคราชของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นที่อยู่ของแม่พันธุ์แล้วเป็นที่ให้วิ่งออกกำลังกายของแม่พันธุ์แล้วเรายังมีโซนที่เป็นอนุบาลเด็กด้วยนะครับโซนอนุบาลเด็กของเราเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่คุณแม่ แรกเกิดเลยนะครับก็จะมีโซนที่ให้เขาอยู่นะครับ คุณแม่แรกเกิดเนี่ยจะดูแลลูกๆที่นั่นนะครับจนกว่าอายุจะครบนะครับผมสองเดือนนะครับถึงจะ move หรือว่าย้ายน้องเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ การที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยพื้นที่เรามีค่อนข้างใช้คำว่าเพียงพอนะครับไม่ได้ให้คุณแม่อยู่อย่างแออัดก่อนที่จะมาเนี่ยลูกๆที่ฝึกทานอาหารลูกๆที่ฝึกเดินฝึกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้มีพื้นที่มีบรรยากาศที่ดีนะครับผมในการเจริญเติบโตนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเราจะไม่ได้เน้นเป็นการใช้ พื้นที่ปิดบริเวณอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับในบางครั้งเนี่ยนั่นจะส่งผลดีต่อสุขภาพของลูกๆด้วยนะครับในเรื่องของการคุมเชื้อโรคก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้พื้นที่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยให้ตั้งแต่คุณแม่เลยคุณแม่ยังสาวคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับผมเราก็จะให้อยู่ที่นั่นด้วยอายุครรภ์ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับการบำรุงการให้วิตามินต่างๆของผมเนี่ยก็จะดูแลตั้งแต่เริ่มผสมพันธุ์เลยนะครับแต่ขั้นตอนการผสมพันธุ์เราจะพาน้องๆเนี่ยมาผสมพันธุ์ที่ ในกรุงเทพนะครับที่ฟาร์มที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งเพราะว่าพ่อพันธุ์ของเราอยู่ที่นี่นะครับเราก็จะใช้การผสมพันธุ์ที่นี่หลังจากผสมพันธุ์เสร็จก็จะ move ให้คุณแม่ได้ไปอยู่กับอากาศที่ปลอดโปร่งสบายๆนะครับผมได้เจอแสงแดดได้เจอลมที่ต่างจังหวัดเหมือนเหมือนเราได้ไปพักบ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะทำให้ feel เหมือนแบบสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายได้ดีด้วยนะครับพอน้องๆอายุครบสองเดือนก็จะ move มาที่กรุงเทพครับผมก็หลายๆท่านก็จะได้มาสัมผัสตัวเป็นๆน่ารักน่ารักของลูกๆนะครับของ ที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้ที่ฟาร์มที่ในกรุงเทพมหานครครับผมครับผมในการดูแลรักษาความสะอาดนะครับในส่วนของโรงเรือนหรือว่าที่พักอาศัยของแม่พันธุ์ของเราเนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดทุกวันนะครับเป็นรูทีนเลยเราก็จะใช้วางระบบนะครับการล้างการทำความสะอาดนะครับผมโดยการฉีดการไล่น้ำนะครับให้เศษสิ่งสกปรกต่างๆนะครับผมแม้กระทั่งพวกอุจจาระที่ติดตามพื้นนะครับก็จะได้ไหลออกไปตามตามท่อเดนที่เราได้ได้วางแผนกันไว้เป็นระบบนะครับผมแล้วก็จะไปสู่บ่อบำบัดน้ำเสียทางด้านหลังนะครับซึ่งแน่นอนระยะเวลาในการทำความสะอาดตรงนี้นะครับหลังจากที่เราได้พาแม่พันธุ์นะครับออกไปปล่อยวิ่งเล่นในยามเช้าแล้วเนี่ย ระยะเวลาดังกล่าวนั่นแหละครับผมเราก็จะใช้ บุคลากรของเรามาทำความสะอาดในจุดนี้นะครับจนกว่า หลังจากที่ได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่และ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับผมเราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จพอดีแม่พันธุ์ของเราก็จะได้กลับเข้ามาโรงเรือนที่สะอาดทุกวันนะครับจุดนี้เราทำความสะอาดทุกวันเลยไม่มีการเว้นนะครับต้องทำความสะอาดทุกวันผมให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเพราะว่าหนึ่ง สิ่งสกปรกเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับทั้งเรื่องอุจจาระอะไรต่างๆสองกลิ่นเหม็นนะครับผมก็จะเกิดขึ้นได้ทุกวันเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถหมักหมมได้ตรงนี้ผมทำความสะอาดทุกวันเลยมีการล้างคลีนใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออะไรทุกอย่างตามระบบที่ถูกต้องทุกขั้นตอนครับผม